อุ้ยหลับ เอา
หลับไม่ลงแล้วค่ะ
หลับหรือสวดมนต์
โอ้โห จุดนี้ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว
ต้องไหว
ต้องไหว เฮียบอกต้องไหวตายแล้ว ต้องแบบทำสมาธิ
ทำสมาทานศีล
ในเส้นนี้เราเป็นกันอยู่แล้วไง
อุ้ย
เรียกว่าเส้นข้อศอกข้อศอก
โอ้ย
ครึบใช้ได้ ลั่นไปแล้ว
โล่งเลย โล่งไปหมดเลย
จะหักสักกี่ข้อ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoSabye นะคะ และในคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะสำหรับการนวดไทยนักรบ หรือที่เรียกว่า Thai Warrior Massage นะคะ ก็เป็นการนวดผสมผสาน การนวดไทยที่นำเอาท่าโยคะ ท่าฤาษีดัดตนต่างๆ มาผสมผสานด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Loft Thai Spa ด้วยนะคะ ที่ให้เราได้เข้าไปถ่ายทำคลิป แล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะ Loft Thai Spa นะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 สาขานะคะ ซึ่งแต่ละสาขาเนี่ยก็จะมีบรรยากาศมีการตกแต่งในสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปไม่เหมือนกันเลยนะคะ ในส่วนของทรีทเมนต์ที่ให้บริการนะคะ ก็มีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนวดแผนไทย นวดน้ำมัน หรือว่าการดูแลผิวหน้านะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไปทั้งเดี่ยว แล้วก็มีคู่ไปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการนวดแขนของที่นี่กันดูนะคะ ไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไร
โอ้ ย โอ้ย
นวดเสร็จผมต้องหิ้วกลับนะ ขึ้นไหล่เลยนะ
อย่ามี reaction ผู้ชาย อย่ามี reaction ผู้ชาย
อื้อหือ โอ้โห
โถไม่หมดนะ
เท่านี้พอ ถ้าโถมหมดมาตายแน่ โอ้โห นี่เราตึงหรือว่าอะไร อื้อหือ
ตอนมา เทสมือ เขาถามว่าเคยเป็นนวดมาเลมาแล้วบอกเปล่า
อ๋อที่นู่นเขาแบบนวดหนักนวด
จะนวดหนักแบบขุดเส้นเลยอ่ะ
คือแบบ
เขาขุดเส้นเลยนะ
อืม
ก็เลยว่าเราต้องไปผ่านประเทศนั้นมาแน่ใช่ไหม่คะ
ใช
ผ่านศพมา
ถ้าใครนวดหนักนี่คือต้องมาเลอย่างเดียว
โอ้โห อื้อหือ
เรื่องจริง หนูอยู่แต่ไทย
โอ้ย โอ้ย เอาแค่20%
ไม่เสียชื่อไม่เสียชื่อ
โอ้ย
มีเสียชื่อเทรนเนอร์เลย ใช่ไหม
กล้องก็กระดูกลั่นก็แก้ม
ใช้นิ้วเดียวอ่ะ จะทนไม่ไหว
เอาเบาๆพอ
ถ้าสองนิ้วจะหนัก
หนักจริง มือหนักจริงอื้อหือ
หมอนวดชอบดึงเส้น
โอ้ย
ถึงหน้าเยเยเกก็ยังสวยอยู่ดี
อืม อื้อหือ หนักหน่วง อื้อหือไปถึงปลายนิ้ว โอ้ย
พี่ไม่ต้องขุดนะ
ไม่ต้องขุด
ขุดขุดนี่คือ
ขุด
ยังไง
ขุดเส้นมันขึ้นมา
มัน
อ๋อ เส้นจมนี้
ใช่ ลึกเข้าไปอีกอย่างเงี้ย
แค่นี้ก็จะตายแล้ว
อืม
ทำไมเสียงมันกรอกแกรก
อืม ใช่
พี่แอนพักอยู่แถวนี้เลยไหมคะ
ว่าอยู่หอค่ะหอบริษัท
อ๋อเขามีที่ให้พักเลย
เช่าอพาร์ตเมนต์ให้อยู่
เพราะว่ายังว่าอยู่แล้วแบบก็ต้องอยู่แถวนี้อะไม่งั้น จะมาทำงาน <laughs> โอ้โหในเมืองอะไม่ไหวอะ
ไม่ไหว ไม่ได้พักผ่อนพอดี
นี่หนูมา2 ชั่วโมงครึ่งอะเนี่ย
ใช่
<laughs> จากลำลูกกา อื้อหือ โล่งไปหมดเลย
จะหักสักกี่ข้อ
นวดเสร็จลูกค้าชอบทำเนี้ย อะไรเขาก็ไม่รู้ เขาไม่เคยโดนขนาดนี้มั้ง
มันแปลกไป
มันจริงจังเกินการนวดแขน เส้นบ่าจะหายไหม จะคลายไม่เยอะก็
โอ้โห
แขนด้วย
โอ้ย กดลงไปนี่มันไปตึงเจ็บอยู่ในข้อนี้
ส่วนสัญญาณ ข้างขวาไงตึง
อืม อืม ไม่ต้องมาซูมหน้า
แต่หายากนะคนจริงจังแล้วนวดแขน
คนเลยนะคะ
นวดแขน
ทำไม
หายาก
นวดจริงจัง
ส่วนมากจะนวดผ่านๆถ้าไม่กำชับ
ใช่ ใช่ ดูดิแค่มือยังจะตายอยู่แล้ว โอ้ย กดมาทีอ่ะมันมาเสียวลงในข้อเลยนะ
อืม
อืม จริงจังอะ นิ้วนิ้วนูนก็คือขยับโดยไม่ต้องขยับ
อ๋อมันเป็นแนวเส้นของมันอยู่แล้ว
มันเสร็จใช่
มันจะดึงขึ้นมาเองอัตโนมัติเนี่ยนิ้ว
แนวเส้น
แล้วก็นิ้วนี้ใช่
คนปวดปวดแขนมานี่คือแบบสะใจอะถ้ากำลังปวดอยู่นะโอ้โห
ช่วงนี้ใช้นิ้วไม่ได้ ผิวมันอ่อน
ค่ะ
ช่วงนี้ใช้นิ้วไม่ได้ผิวมันอ่อน
ช่วงนี้แค่อุ้งก็ไอ้นี่ละ
ใช่
อุ้ยหลับ อ๋อ
หลับไม่ลงแล้วค่ะ
หลับหรือสวดมนต์
โอ้โห จุดนี้โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว
ต้องไหว
ต้องไหว เฮียบอกต้องไหวตายแล้ว ต้องแบบทำสมาธิ
ทำสมาทานศีล
ในเส้นนี้เราเป็นกันอยู่แล้วไง
อุ้ย
เรียกว่าเส้นข้อศอกข้อศอก
โอ้ย
ยังไม่จมนะเนี่ย
โอ้ย
วางแม่เอง
โอ้ย
เกาหลีนวดหนัก เกาหลีนวดหนักกว่าจีนนะ
หนักกว่าจีนนะ
เท่าที่สัมผัส
โซนเอเชียเนาะ
ใช่โซนเอเชีย เขาสอน ให้ลูกหลานนวดแต่เด็กแล้วเนี่ย
อืม
ที่เห็นเนี่ย เด็กบางคนมานวด
อาพาเด็กมานวดด้วยเขาจะแบบมาทั้งครอบครัว
พอเด็กมานวด นอนเฉยเลยนะ
อืม
นะ มาอะไรนะ ขอดีฟพอเห็นหน้าลูกค้าฮะ เด็ก
เด็ก <laughs> ขอดีฟเลยนะ
ขอดีฟ
อืม แสดงว่าแบบนวดจนแบบไอ้นี่แบบแล้วอะ
ใช่ ใช่ใช่
ชินแล้วอะ
เลยติดหนักคนก็เลย
อื้อหือ
แต่เอง
แต่
ถ้าไม่ลองไว้นี่ เด้งอะ
เฮ้ย เราจะมีชีวิตรอดกลับไป
เราจะมีชีวิตรอดกลับไปหาลูกค้า เสร็จแล้วก็สบาย
แต่พอมันผ่านไปได้มันก็โล่งสบาย แต่ตอนที่กำลังโดนอยู่เนี่ยเหมือนจะตาย
เอาข้าง เอาตะแคงข้างนึงไหมหรือว่าสองข้าง
เอาเลยครับ
เวลาพอไหมคะยังไงก็ได้ค่ะ
อันนี้กี่ชั่วโมงเนี่ย นี่นวดเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
<laughs> น่าจะชั่วโมงครึ่งมั้งคะที่เขาจองไว้ให้
ชั่วโมงใช่ส่วนมากจะชั่วโมงครึ่ง
ที่เขาบอก ค่ะ อือหือ
นี่มันต้องไม่แน่น
อืม
ครึบใช้ได้ ลั่นไปแล้ว
อือหือ โล่งเลย
เมื่อกี้ เพื่อนจะไปฉีดช่วยหมอไปจะไปฉีด
ฉีดทำไมอะคะอักเสบเหรอ
เพราะเป็นมานานก็เลยไปทำมาค่อยท่าเนี่ยเป็นดัง
หาย
กรึบหาย
หลุดเลย
หลุด แต่ต้องทน
มันอืม ทนไหวก็ไอเนี่ยนะมันเพียวทนไม่ไหว
ถ้าอย่างเงี้ยใช้ได้อยู่มันไม่ติด ล่ามถึงข้อ
เนี่ยลั่นถึงข้อเลยดึงนิ้วแต่ไป ตรงข้อก็ลั่นด้วย
สบาย ถ้าหลุดได้ขนาดนี้สบาย ถ้าชั่วโมงครึ่งจะไม่ทัน โอเคความเลย
หรือมีท่าที่แบบ ไอ้นี่ไหมคะ ตะแคงอะท่าไหนที่มันต้องแบบว่าสวยๆเอาสวยๆสักท่าหนึ่ง
นี่ ท่าความนี่แหละเยอะอยู่ท่าความนี่เยอะอยู่
สวยๆเน้นสวย
ถ้าสอง
แต่เจ็บเจ็บได้
ถ้า สีทนได้
ถ้าสีทนได้
สี่ทนได้
แอนจัดให้
แต่โบทนไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่สีค่ะ